อุ้ยอุ้ย
ครับครับครับ
จ้าไปไหนกันจ้า ไปไหนกันคะลูก
เอาแม่โดนกัดแล้วแม่
เล็กเล็กเล็ก เนี่ยมันเรียกเล็กเล็ก
อุ๊ยเก่งอ่ะดูดิรู้จักเดินไปไหนมาไหนดูดิ
โอ้ยดูนี่เขาเดินเข้าบ้านนะครับ
เดินคู่เลยนะ
<laughs> น่ารักดูดิ
แล้วรู้ป่ะว่าบ้านอยู่ไหนเนี่ยอ้าวเก่งอ่ะ
นี่ดูบัวดูบัว โอ้โหไป
สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับ วันนี้มา Ep.2 ที่ดูบัว เราจะพาทุกคนไปดูสัตว์ นะครับ เด็กๆชอบแน่นอน อย่าลืมดูให้จบคลิปนะ
ให้ย่าได้อะเกส
ให้ยายี่สิบมีแบงค์ยี่สิบไหมใส่นี้เลย
มีมีมี
ชวนพ่อมาดูควายไปบ้านพ่อดีกว่าไหมเยอะเลย
เดี๋ยวไงเดี๋ยวกันยาใช่ไหมไปทำคลิปศรีสะเกษ
เออ บ้านพ่อเยอะเลยควายอ่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยทำบุญก่อนเร็ว
อุ้ยเกสแม่ไม่มีแบงค์มาลืม
นะใส่เหรียญก็ได้จ้าอ่าโอเค ไป
กี่อันน่ะ ขอสองอัน
นั่นแหละอ่ะห่อเดียว ยี่สิบห่อหนึ่ง
ขอสองอันไม่ได้เหรอให้เนี่ยสองตัว
เร็วมาแล้ว
เอาตัวไหนดี ตัวเองหิวไหมตัวเองหิวไหมตัวเองหิวเองกินเลยลูกเออ
เอาแม่ให้หมดเลย
เอาจ้า
แม่ไม่หั่นแบ่งให้ตัวอื่นเลย
กลัวทำไมเขาไม่ทำอะไรหรอก
โอ
กลัว้
ย
เอามันก่อน
หมดเลยอืม แต่คุณพ่อนั่นนะตัวนู้นหลับอยู่เนาะ
โอ้โหอ้วนคึกคักเลย
อ้วนทุกตัวเลยนั่นเหมือนควายเผือกเลยพ่อ
ได้
อ่า
แม่เข้าไปข้างในดิ
ได้เดี๋ยวไป
ได้ไหม
แกะแกะเอานี่แกะนี่สิอ่ะแกะ
ใช่ไหม
พ่อแกะให้แม่หน่อย
เอาเข้ามาเลยลูก
เอ๊ะ
เข้าได้เลยค่ะ จ้าเอลูก
เฮ้ย ควายนี่กินใบเตยเหรอ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ใบเตยทำไม
อิ่มแล้วเหรอ
เออนี่ไงดูด้วยน่ะ
พี่ไทยกินเนี่ย
นี่เดี๋ยวให้ไปถีบเรือเป็ด
มีที่เรือเป็ดด้วยพี่ไทยไหม
จีฟรีเหรอ
ฟรีไปถีบดิ ไปไปเยี่ยมไปถีบเรือเป็ดกับป้าออนไป
มา
ฟรี
มาว่าพี่เยี่ยมมา
เดี๋ยวให้แม่
พี่เยี่ยมมาเร็ว มาสิ พี่ไทยมาพี่ไทย
น่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดึงไป
ขอบคุณไทย
อืม
กินนี่ไง
ดู
มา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 
ดูเขาอ้วนไม่อ้วนนะ นั่งกินนอนกินอย่างนี้ไม่อ้วนได้ยังไงไม่ยอมลุกไม่ยอมเดินเลย
นี่เด้เจ้านี้ยังไม่ได้กินนั่นแหละเออเห็นไหมกินแล้ว เอานี่ไง
นี่ป้าภัย
นี่อุ้ย อ่ะอุ้ยเด็กดูเลยแมงวันมันตอมตาเขาว่า
เออเหมือนตอมเท่าทำไมแมงวันถึงตอมตาเยอะจัง
มันเป็นธรรมชาติของมัน
เหรอ
อืมเพราะว่าเขาแมงวันเขาจะมีแนวกินอยู่ในพวกตาพวกจมูกพวกอะไรเป็น
อืม
ดูแน่
เป็นเหมือนแบคทีเรียอยู่แถวนั้นแหละเขาจะมากินพวก
โอ้ยเขามีนี่ใครมีเด็กๆเนี่ย
ใช่
ดีเลยนะ
ถีบได้ผู้ใหญ่ก็ได้ไหม <laughs> ผู้ใหญ่ก็ได้นะ
โอ้ยเด็กไปคนเดียวแล้วร้องไห้เลย นี่นะครับเขาก็จะมี
นี่
โอ้ มีนี่ด้วย
โอ้ ย นี่คือ นี่คือแพะใช่ไหม
แต่
หรืออะไร
วันนี้พ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยมาขายของกันเนาะ
ใช่
ก็คือ
เพราะว่าเป็นวันธรรมดา
ไม่มีเปิดเลยอ่ะ
แต่เนี่ยเป็นอะไรแค่แก่แต่หาดูแล้ว
แพะใช่ไหมเนี่ย
สสถานที่น่าเที่ยวนะ
อืมดูเดสถานที่เขาดีมากเลย
นะสถานที่น่าเที่ยวแต่ถามว่าผู้คนทำไมมีน้อยหรืออาจจะไม่น้อยนะเพราะที่มันกว้างก็กระจายจายกันอยู่
แต่ถ้าสมมติแบบเสาร์อาทิตย์ร้านค้าเปิดเต็มอุ้ยน่าจะ
ใช่
ใช่
work
น่าจะดีเลยนะ
ดูดีมาก
นี่ไงน้องมาหาแล้ว
โอ้ลูกเอากินอะไรดีอ่ะ
โอ้ ยหนูไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ
เออแม่ไม่มีอะไรให้หนูกินเลยอะลูก
ไหนมีอาหารเหรอ อาหารหนูอยู่ไหนอ่ะ
อาหารอยู่ไหนคะคนดีอืมคนดีของแม่เอ้ย <laughs> เอ้ย
น้องแพะ
คนดีของแม่ไม่มีอะไรให้หนูกินเลย
เอ๊ะแกะ แพะแกะแพะนะแพะแพะแพะ
อันนี้แพะ ใช่แกะมันต้องมีขนฟูฟู
อืมเจ๊ดูเนี่ย เออดูเด็น่ารักลูก
คือถ้าใครแบบมีลูกมีหลานนะพามาเที่ยว
โอ้โหนี่ดีมากเลย
ชอบเลยอ่ะ
นะ
อืม
เขาทำดีนะเจ๊ มาจ้า
นี่มีหมาแคะ
ใช่เลยเขาเรียกลา
เออ ลาเหรอ่
ไม่ใช ม้า
เออลา
เขาบอกห้ามเข้าเนาะเจ้าหน้าที่
ไม่อันนี้ตรงนู้น
อ๋อ
นี่ม้าอยู่นี่เกสนั่นลาถูกแล้ว
อันนี้มีหมูน้องหมูน้องหมูนอน
นู่น เออ
ดูแต่ละอย่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเลี้ยงดู
เออดีอ่ะ
แต่ก็ อยู่ในร่มอยู่นะไม่ได้แบบร้อนเกิน
อืม
นี่น้องม้าน้องม้าตัวใหญ่
มีม้าด้วย
ใช่ไหม โอ้ย โอ้ยน้องม้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอจับหน่อยนะจ๊ะคนดีเออ
อื มโอ้ แม่มาจับน้องม้านะ
ขอให้จับป่ะ ขอจับหน่อยนะคะคนดีได้ไหม ขอจับหน่อยนะคะอืม อืมคนดีของแม่เอ้ย ได้ คนดี
น่าจะแบบมีม้าให้แบบขี่เล่นใช่ไหม
ใช่นะวันวันธรรมดาน่าจะมี
เสาร์อาทิตย์
เออเสาร์อาทิตย์
เนอะ
แต่ถามว่ามันกว้างใหญ่ หน้าแบบว่าถ้าเกิดว่า ว่างๆมานั่งได้แบบว่ามันธรรมดาเพราะว่าเรามานั่งทำงงทำงานหรือนั่งแบบว่าอะไรได้เขามีโต๊ะมีเตียงให้นั่งอยู่
ใช่ หรือแบบพาเด็กมาแล้วแบบไม่ได้แบบจะมากินอะไรใช่แบบ
ใช่ อืม
มาเล่นกับสัตว์อย่างเงี้ยได้เขามีคาเฟ่อยู่นะ เรายังไม่ได้แวะเข้าไปนะครับ โอ้เนี่ยก็เยอะนะเนี่ยดูดิ
มันนั่งแบบชิลๆมันร่มเย็นบรรยากาศก็ร่มรื่น
จริงๆมันมีหลายร้านเลยนี่ปลาปงปลาเป้าปลาโปง
เออ
นี่ให้ดูบรรยากาศ
ทำดีนะเนี่ยดูเดี๋ยวมีม้าด้วย มีม้า มีแพะ มีหมู โอ้ ดีมาก
อืม
มีปลาโป่งแต่วันนี้มันเป็นวันธรรมดาไง
อืม อืม มันหยุดชดเชย
ใช่ อยู่ชดเชย
ก็เหมือนตลาดน้ำเราก็ไม่เปิดวันนี้
ใช่
นี่มีตกปงตกปลา โอ้เยอะนะพ่อ
อืม
ร้านค้าไม่ใช่น้อยๆเลย
นี่สงสัยทำที่นี่มั้ง
นี่แหละครับมีคนพาหมามาเดินด้วย นี่นี่อืม เห็นไหมนู่นน่ะอยู่ไกลๆนะ ครับ
โอ้โห ดีมาก ดีมาก ทำดีนะเนี่ย
ใช่
บรรยากาศดีด้วย ร่มรื่น
เยอะ
พูดถึงแล้วการลงทุนนี่มหาศาลนะเนี่ย
ใช่ นี่มีคาเฟ่ด้วย คาเฟ่ นี่ อันนี้เป็นคาเฟ่นะครับ
เขาจะมีโซนสัตว์แต่ละชนิดเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นซุ้มร้านค้าแต่พ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อ่า นี่นี่นี่เนี่ยให้ดูซุ้มร้านค้า
กระต่าย
นี่ ซุ้มร้านค้า ครับ เนี่ย เราให้ดูก่อนว่า ถ้าเปิดนะ
นี่คือใช้ตลาดปูทอดก็คือถ้าเปิดที่เต็มนี่อลังการมาก
เนี่ย ใช่นะครับ เนี่ย แต่ละร้าน
เนี่ยที่นั่งกินนั่งอะไรก็ดูดีด้วย
มีที่นั่งกินเขาเด็ดดีมากเลยเก๊ก
ใช่ไหม
อืม
ชิวๆเลย
อืม
ดูเด็ดสวยมาก
อืม เนี่ยร้านเต็มเลย
นี่ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยร้านนี้สวยเลย เนี่ยมีข้าวขาหมูขาหมู
ใช่ไหม ลุงไรเนี่ยนี่ลุงไร
ลุงบิ
ลุงบิก
แต่วันนี้แกปิด
โอ้โห โอ้ยดีอ่ะ เนาะ
อืม นี่มีที่ให้นั่งกิน ครับ โหมีโซนนั้นอีกแม่ โซนสัตว์อะไรไปดูซิ
เด็ก
เนี่ย ใครมีลูกมานะ เขาเรียกมีอะไรนะพ่อ
สบายเลย
เด็กไง
รถเด็กนี่สามร้อย
ถีบลาก
ถีบลากเอาได้เลยนะครับ
แล้วก็มี โอ้นี่มีเงินหล่น
อ่ะ อันนี้เขาทำอะไร อ๋อ จุดแลกเหรียญ อืม ก็จะมีพวกให้อาหารกระต่ายนี่ไง
โอ้ข้างในเป็นกระต่ายโซนสัตว์
จุดให้อาหารกระต่าย
อ๋อนี่ไงสัตว์เลี้ยงข้างใน
เออ
สัตว์เลี้ยงอยู่ข้างใน
เนี่ยเราไปดูสัตว์เลี้ยงข้างในว่ามีอะไร
อ่ะไป โอ้
เดินเข้ามาก่อนจะเข้าสะพานก็มีปลาโอ้โหปลาเยอะมากปลานิล
โอ้ยดูดิปลา
พอโตกว่านี้หน่อยก็จับไปขายได้แล้วเนี่ย
อ้ายเพิงสงวน
ไม่ละคือต้องขายไม่ขายไม่ได้มันแน่นบ่อ ต้องมาปล่อยใหม่อยู่แล้ว
ดูดิ
แม่ดูดิ
เยอะมากเลยดูดิ
ปลาเต็มเลย
อือหือ
นะครับ บ่อเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นให้อาหารกระต่ายนะ
เปิดประตูเข้ามาแวบ
แวบนี่เอสแวบ
ไหน
เปิดประตู
อ่ะ
แอบ โอ้ยดูดิสวยมากเนาะ อือหือดูสิ เขาทำดีมากเลย
อืม กระต่ายก็ให้อาหารอย่างนี้ได้เลย นะครับ
อ๋อ แม่ก็นึกว่าเขาเป็นกรงไม่ใช่นี่นาคือวางให้เขานั่งนอนเฉยๆไม่ได้เป็นกรงนี่นาเอ้ยดูดิ
ใช่
ไม่แต่แต่ถ้าไม่ล้อมคอก
เฮ้ย
ไม่ล้อมคอกให้เขานะปล่อยเขาวิ่งเล่นตามธรรมชาติในสวนเนี่ยมันจะดูดีกว่านี้นะจะสะอาดกว่านี้แต่ห้ามออกไปข้างนอกเนี่ย
แต่ว่ามันจะแล้วนะ นี่เขาทำเป็นปูน้ปูน
โอ ลูกแม่ดูสิ
กระต่ายเยอะมากเลย หูเด็กชอบสบายเลยนะ
ดูดิเออ
นะ
อุ้ยดูดินี่มาแล้วมาแล้วเออ
เนี่ย ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ตัวดำ
เขาคงชินน่ะ คงชินกับการให้มาหาให้อาหารนะเนาะ
อืม
<laughs>
เออว่าไงลูก โอ้มอมแมมไปหน่อยนะลูกนะฝนตก
ใช่อยู่กับดินมาฝนตก
อยู่กับดินด้วยลูกอ่ะนอนเลยฮะ
เขาบอกขอความกรุณาอย่าวิ่งไล่หรืออุ้มกระต่ายนะครับ นี่ เขาก็มีเป็นกรงให้อยู่นะ พักแดดมันรู้เลยอ่ะ
ไม่
แม่
หรือว่าคนจะเอาอาหารมาให้ไง
เฮ้ยแล้วหูไม่เป็นงั้นน่ะ
มันรู้เลย
หูหักอันนึง
หูหนูหักลูก หูหนูเป็นไร เหี่ยวเลยนั่นเขาทำหมายเลข
นะ
ขีบปลายหูคือทำหมายเลข
อือหือลูกเอ้ย โอ้โหดีมาก
โอ้ยเขาเก่งมากเขารู้เลยอ่ะคนให้อาหาร
น่าสงสารน่ารักจริงๆเลยดูดิ นะ
นะอยู่ที่นี่ก็ได้ของกินเขาก็ช่วยดูแลอยู่
อืม โอ้ยดูดิ สีขาวมอมเป็นอะไรเลยนู่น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 
ฝนตกไง
<laughs> โอ้โหมอม
แล้วก็มีเป็นเหมือนที่นั่ง
อืม
ก็สามารถนั่งได้แล้วก็ให้อาหารได้นะครับ
โอ้ย
นี่น่ารัก
แครอท
นี่
อร่อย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 หมดแล้วเอ้ยดูดิ
นี่คุณอุทัย เออเขาก็วิ่งมาหาคนอีกนะ
<laughs> ดูหน้าดิ
ไม่มี
หมดแล้วลูก <laughs> เออเก่งมากเลยลูก
ถ้ามาเสาร์อาทิตย์น่าจะดีโอเค
อืม
ออกมาครับนี่จะเป็นตู้สำหรับ
ตู้กดอาหาร
แรกเออกดอาหารสัตว์นะอาหารปลาอาหารกระต่ายอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
อาหารกระต่าย ใช่
สามารถกดได้ นี่ออกมาจากโซนนี้ก็ยังมีโซนนั่งกินนะครับมีโซนของเล่น
เนี่ย
นี่ ชุดบงชุดบาส
เอาใจเด็กๆเลยเนี่ยนี่ไง
อืม
เต้น เอาใจ เด็กๆเลยเนี่ย
นี่ก็ชุดบาส
ปัง
นี่
ปัง
อะไรก็เป็นคาเฟ่
อ่า นี่คาเฟ่
โอ้มีนี่อีก
โอ้โหเป็ดกาบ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 
ทำไมตัวเขาโตกว่าบ้านเราเยอะเลย
ห่านห่านมาหรือเป็ด
ห่าน
ห่าน
แล้วอันนี้ห่านใช่ไหม
ห่าน
อือหือ
อื้อหือตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จริงๆเลยอ่ะน่ารักดูดิ่
ใช
โอ้ไม่ใช่ห่านนี่หว่า
กาบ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 
หงส์
เหรอ
เออหงส์
นี่นะหงส์
ห่านคอยาวนี่หงส์
เหรอ
วันนี้เขาจะเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารนะเนี่ย ใครมาก็สามารถมานั่งกินได้นะครับ
อืม อืม บรรยากาศดีมาก
นี่ก็จะกลับมา
ขอบอก ขอบอกบรรยากาศดีมาก
เอ้ามาเจออีกแล้ว
เออ
หลายจุดเหลือเกินแพ้และที่นี่เป็นแบบ
เออ
pet friendly นะครับ
นี่
pet friendly ก็หมายถึงว่าสามารถพาสัตว์มา
เข้ามาได้
เดินเที่ยวได้ใช่
โอ้โห ว่าไงลูก พระเอ๋ลูกแม่ <laughs> ดูดิ บ้านฉันบ้านฉัน
นี่คุณอุทัยเขาก็ทำการถ่ายห่าน
ห่านฟ้าอืม
เอ้ยห่านฟ้า
หงส์เฮ้ยหงส์ห่านจะคอยาวกว่านี้
นะ
แล้วนี่หงส์เขาเรียกหงส์
ใช่เปล่า
หง หงฟ้า
ใช่นี่แหละหงส์
ห่านดินกินหญ้า
ห่านฟ้ากินยุง <laughs> อันนี้คือหงส์เขาบอกงี้
ใช่หงส์
อันนี้ป้าป้าเขากลับกันหมดแล้วนะเนี่ย
เหรอ ทำไมอ่ะไม่รู้
<laughs> ไม่มีของกินให้แกเลยวันนี้
ตา
เดี๋ยวออกจากนี้ไปนู่นเลยเออ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
จ้า
วันนี้เราจะไม่ตามใจคุณอุทัยนะครับ
ว้า
เรื่องของมึงเรื่องของมึง
ย
เนี่ยเดี๋ยวอัดคลิปแล้วพูดคำยงคำหยาบได้ยังไง
เรื่องของมึง เอาที่มึงสบายใจอ่ะ
คุณอุทัยเขาเป็นเข้าสู่อะไรนะผู้สูงวัยนะ
เอาที่สบายใจอ่ะ
เนี่ย อุ้ยนี่มีนี่อีกพ่อ
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวให้ ดูก่อน
โอ้โห
โอ้
นี่คือ
วางเดีย
อันนี้คือกวางดาว
สวยจังเลย
ใช่ไหม
โอ้โห ฟางจ๋า
มันกวางอะไรกวางเรนเดียร์เหรอ
ฟางจ๋า
กวางก็มีนะครับ
เอ้ยดูดิเก่งมากเลย
อืมอ้ำ
มีหลายอย่าง <laughs> เอ้ยเก่งจังเลยลูกให้ฟาง
ว้า
เดินออกนู่นเดี๋ยวเดินไปนี่เดี๋ยวเราวนอีกรอบหนึ่งไม่ไหว
ด้วย
เหรอ
เหนื่อยอืม
เหรอ
โอเค
เดินกลับใช่ไหม
ป่ะเดี๋ยวเราเดินกลับกันดีกว่า
อันนี้ก็มีปลา
ยังอีกกว้างนะเนี่ยยังเดินไม่ทั่วเลยนะเนี่ยพ่อ
เดินไม่ได้ครึ่งเลย
อ่าตรงนู้นก็ยังมีอีก
กว้างจริงๆนะเนี่ยโอ้โห ตรงนู้นก็มี
แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้เปิดเนาะ
อืม
เปิดแหละแต่ก็คือเหมือนว่า คือเขาเปิดทุกวันแต่ร้านค้าอาจจะเปิดเยอะเสาร์อาทิตย์
บางบางร้านก็เปิดมั่งไม่เปิดมั่งเนาะแต่ร้านค้าเยอะก็น่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์
ใช่
ใช่เพราะว่าวันธรรมดาคนน้อยไง
ใช่
แต่ถ้าอยากคนมาเที่ยวแบบน้อยๆเงียบสงบก็มาวันธรรมดา
ใช่มาแบบวันเนี้ย
ใช่
ใช่ไหมแล้วดี
อืม
ถ้าไม่ชอบความวุ่นวายถ้าเกิดเสาร์
อืม
หาอะไรมากินนิดๆหน่อยๆจริงๆเขามีคาเฟ่มีร้านอาหารอยู่นะก็มาอุดหนุนเขาได้
อาทิตย์คนอาจจะวุ่นวายหน่อย
ใช่
โอเคครับ
ที่กว้างฝางมากเลย
อืม
เนาะ
อืม
น่าเที่ยว อือหือ
แล้วก็ใครนวดนะครับสามารถนวดได้นะครับ เขาก็จะมีนวดจับเส้นอยู่นะเนี่ยจริงๆให้ป้ามานวดชิลๆนะแบบรอหลานๆลูกๆนะ
อืม ใช่
สมมติเราพาลูกหลานมาแบบ มาดูสัตว์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็พาคุณตาคุณยายมาแบบนวดพักผ่อนได้เลยนะครับ
ใช่ อืมแล้วแบบว่าที่กว้างมากแบบหลายที่แบบเดินเดินไม่หมดเลยเนี่ย
ใช่ มีกว้างมากอืมกว้างมาก
ถ้าเดินทั้งวันก็ยังไม่หมดนะเนี่ยพูดถึงอ่ะ
ใช่
แล้วมีสวนแบบ
มีจักรยานให้ยืมด้วย
ใช่
ปั่นได้สบาย
แล้วเด็กเด็กนี่เราไม่ต้องอุ้มได้เลยมีรถเข็น
ที่ร่มรื่นมุมเยอะ ใช่ครับ
ของเด็ก ก็ผู้ใหญ่ด้วยถ้ามุดเดินแบบว่าคนผู้สูงวัยเงี้ยเดินไม่ไหวก็มีรถ
อืม
ที่นี่ดีนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกๆอย่างให้กับ
นี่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 
คนที่มาชมสวนโอ้
มีสวน
ย
สวนแล้วก็ม
สวีย
สวยมากเลย
อือหือ
ดูดิ
เป็นเหมือนสวนหย่อมมาก
ใช่แล้วก็มีไก่อันนี้เขาเรียกไก่อะไรนะเมื่อกี้พ่อเขา
ไก่ฟ้าเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไก่อะไรพะ
ไก่ต๊อก ใช่ไหม
ไก่ไม่ใช่ไก่ไทยอ่ะ
ไก่ต๊อกนะ
เนี่ย
ห้ามวิ่งไล่นะคะแล้วก็ห้ามอุ้มนะคะ ชมได้จ้ะ
นี่ไก่น้องไก่ น้องไก่น้องไก่
จ้า โอ้ยดูดินี่ เท้าเลยเกสดูดิ
อืม
นั่นน่ะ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 เอ
นี่ อื
อ
ม อุ้ย
เอ้ยมีไก่ขันด้วยค่ะ
ขันเหมือนไก่เลย ขันเหมือนไก่เลยแม่
เออ ดูดิ
อืม
โหดีมากนะ คือที่เขาเยอะมากจริงๆนะเนี่ย เอ้ยขันใหญ่เลย
แล้วก็นั่นเขาจะมีนี่เป็นคาเฟ่นี่ไง
อืม
หมีมีมีนี่ร้านอาหารนะครับร่มรื่นมากเลย โอ้ยขันใหญ่เลยจ้ะ
ว่าไงคะ
<laughs> โอ้ย ขันดังด้วย
ต้นไม้เขาแบบใหญ่แบบสวย
นู่น มุมนู้นแม่มีเป็ด
เอาแล้ว
หรือห่านนั้นน่ะ คู่อยู่นู่น
มันเป็นของปลอมหรือของจริง
ของจริง
อะ
ไม่แข่งเขายืนอยู่
ดูเด็มายืนเฉยๆ
สายหัวอยู่นู่นน่ะ
นะเออเออใช่ใช่ เออนี่เขามีเรือให้ด้วยนะนี่มีเรือพาย นี่ดูดิ นี่มีเรือด้วย อือหือ นี่ดูตัวนี้เนี่ยเหมือนแต่กางเกงเลยอ่ะ เห็นไหมเหมือนแต่กางเกงเลยเห็นไหม มีขนยันขาเลยอ่ะ โอ้โหแบบ
อ่ะ จ้ะ
บรรยากาศดีมากมีต้นนี้ด้วย
อืม
อินทผลัม
ต้นไม้ใหญ่มาก
อืม
คุณพ่อปิดคลิปกันแล้ว
อ่าแม่ปิดคลิปไป สำหรับ
จะอ่าพูดเลย
มองนี่มองนี่นะ
อ่ะ ก็ปิดไปดิอ่ะ
สำหรับคลิปนี้อ่ะพูดเลย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมแวะมานะคะที่ไหนเอ่ยเกต
บ๊ายบาย ดูบัว
ดูบัวนะคะ
บางเลนนะครับ
ร่มรื่นนะคะ
ครับผม บ๊ายบาย
บา ย